สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมต้นทุเรียนครับ ซึ่งก็เข้าช่วงหน้าฝนแล้วครับ ปลอดฝนช่วงแล้งมาครับ มาดูครับว่า ทุเรียนต้นนี้จะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ทุเรียนต้นนี้ ดูบริเวณรอบโคนครับ หญ้าจะขึ้นเขียวชอุ่มเลยนะครับ นี่ครับ แสดงว่าดินเขาดี น้ำในดินเขาไม่แห้ง เพราะว่าหญ้าขึ้นเขียวชอุ่มอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ทุเรียนต้นนี้ปลูกเอาไว้ก่อน ฤดูแล้งนะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ เดือนกุมภานะครับ ก็ผ่านพ้นหน้าแล้งมาอย่างดี เพราะว่า ดินดีนะครับ หญ้าขึ้นเต็มหมดนะครับ แต่ไม่ได้ตัดเหตุผลเพราะว่าต้องการให้เขาคลุมดินเอาไว้นะครับ ในช่วงหน้าแล้ง ทุเรียนต้นนี้จึงรอดพ้นหน้าแล้งมาได้นะครับ ครับ ระบบน้ำก็ไม่มีนะครับ ไม่ได้ให้ระบบน้ำแต่ ดินตรงนี้เขาชื้นนะครับ มีความชื้นสูงนะครับ ก็ มีการใช้เศษวัชพืชคลุม ดินเอาไว้แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ เสริมให้เขาตอนที่ เริ่มเข้าหน้าแล้งนะครับ เขาก็รอดพ้นวิกฤต ของน้ำแล้งช่วงฤดูร้อนมาได้นะครับ ตอนนี้ได้ฝนเลยนะครับ ข้าวพฤษภาปลายเดือน ฝนก็เริ่มตก ทุเรียนต้นนี้ก็ ยอดเดินดีนะครับ ต่อยอด ขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ ดูสิครับ นี่ขนาดว่าน้ำไม่มีนะครับ ไม่ได้ติดตั้งระบบน้ำ การดูแลก็ ใส่ปุ๋ยเคมี แค่เพียงเล็กน้อยนะครับ แต่เขาก็โตได้เพราะว่า ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ นั่นก็คือจำพวกปุ๋ยหมักนะครับรากเขาก็จะเดินดี ทุเรียนก็จะโตไวนะครับ ความชื้นนะครับ สำคัญมากครับจากในดินนะครับ หากเพื่อนๆปลูกก็ ให้เลือกดินที่มีความชื้นสูงนะครับ สังเกตได้จาก หญ้าที่หอกนะครับ สังเกตได้จากหญ้าที่หอก ในช่วงหน้าแล้งพื้นที่ตรงไหนที่ หญ้ายังเขียวชอุ่มนั่นก็หมายถึงว่า ในดินตรงนั้นมีความชื้นสูงมีน้ำนะครับ อย่างเช่นทุเรียนต้นนี้นะครับ แม้ว่า ไม่มีระบบน้ำ แต่ก็ รอดพ้นวิกฤต ความร้อนในช่วงฤดูแล้งได้นะครับ เพราะว่าดินตรงนี้มีความชื้นสูงนะครับ ประกอบด้วยปุ๋ยคอก ที่เอามาใส่ให้เขาแล้วก็ ปิดโคนต้นด้วยเศษวัชพืชต่างๆนะครับ อ๋อนี่เป็นเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆปลูกทุเรียนกันไว้ เน้นใกล้ๆบ้านนะครับต้นสองต้นนะครับ ถ้าเป็นการปลูกเชิง ออกสู่ตลาดเชิงพาณิชย์ก็ อันนั้นก็ต้องใช้ระบบน้ำ แต่นี่หมายถึงการปลูกแบบ พอเพียงเอาไว้ทาน ใกล้ๆบ้านในครัวเรือนนะครับ ก็ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ดูพื้นที่ ตรงไหนที่มีหญ้าหอกเขียวอยู่ในช่วงฤดูแล้ง ตรงนั้นก็หมายถึงว่า ดิน มีความชื้นสูงนะครับ สามารถที่จะปลูกทุเรียน ให้รอดพ้นจาก วิกฤต ความร้อนความแล้งได้นะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็ พาเพื่อน มาชมทุเรียนซึ่ง ผ่านพ้นจากภัยแล้งมาได้ด้วย การใช้ปุ๋ย คอกปุ๋ยหมัก และก็เลือกพื้นที่ปลูก โดยที่ พื้นที่ที่ มีหญ้าขึ้นเขียวๆนั่นแหละครับ ตรงนั้นก็หมายถึงว่า พื้นที่ดินจะชุ่มฉ่ำนะครับ เรามาขุดหลุมปลูกทุเรียน ทุเรียนของเราก็จะ เติบโตได้ไวนะครับ นี่เป็นความรู้แบบ บ้านๆนะครับ ของลุงบุญนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับลุงบุญด้วยนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ครับ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับ โชคดีมีความสุขกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ